Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of her is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private
สวัสดีครับ ผมโป วันนี้ผมจะพามาชมชุดแต่งเสริมเพิ่มเติมของรถยนต์กระบะยอดนิยมอย่าง ISUZU X-SERIES ครับ ส่วนในตัว ISUZU ตัวปกติทั้งตัวเตี้ยและตัวยกสูงทางเราได้มีการรีวิวแนะนำกันไปแล้ว ซึ่งจะเป็นตัวชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันตัวเต็มเลย ทั้งตัวเตี้ยและตัวยกสูงพร้อมทั้งตัวยกสูงที่นำมาโหลดเตี้ยเป็นยีราฟแคระก็มีให้ชมกันแล้วครับ สามารถหาชมกันได้ที่ในช่องทาง YouTube ช่อง Carzone ช่องนี้เลยครับ และทางเว็บไซต์ s s sporty dot com รวมถึง Facebook S-SPORTY ด้วยครับ เราก็มีลงไว้ให้ชมกันเรียบร้อยแล้วครับสำหรับตัวปกติ และในส่วนวิดีโอนี้เราจะพาไปชมชุดเสริมของเจ้าตัวชุดแต่งที่ติดตั้งเพิ่มเข้าไปกับรถกระบะ ISUZU X-SERIES ใหม่ ว่ามีชิ้นเสริมติดตั้งอะไรตรงไหนกันบ้าง เดี๋ยวผมพาไปแนะนำกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าในตัวของ X-Series Skirt ที่เห็นกันจะติดตั้งกับตัวรถมาจากโรงงานเป็นชุดแต่งเดิมของ ISUZU X-Series เลยครับ ส่วนชุดเสริมของ S-Sporty จะอยู่ที่กระจังหน้าทั้งหมด สาม ชิ้น ชิ้นข้างโลโก้ ชิ้นกระจังจะเป็นลายแคปล่าครับ และชิ้นคิ้วใต้กระจังล่างสีดำเงาตีเส้นสีแดงครับ
Good when you're undressed. I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends.
บริเวณด้านข้างตัวรถที่สเกิร์ตของตัว X-Series สเกิร์ตชายประตู ชิ้นเสริมติดทับสีดำคาดเส้นสีแดง เพิ่มสีสันมุมมองให้เด่นขึ้นครับกับตัวสเกิร์ตข้าง X-Series ที่กระจกมองข้างมีชุดเสริมครอบทับลายแคปล่าและที่เสาประตูลายแคปล่าครับ และมาใหม่สปอร์ตบาร์แบบแนบความยาวเต็มพื้นที่สีเดียวกับตัวรถพร้อมเอกลักษณ์คอนเซ็ปต์ Sport One ด้วยสีดำตัดเส้นสีแดงด้านบนสปอยเลอร์ครับ บนหลังคาสปอยเลอร์แบบแนบสีเดียวกับตัวรถแถบสีดำเส้นแดงครับ และบริเวณหลังคาด้านหน้าครอบเสาวิทยุลายแคปล่าครับ ยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ ในตัวชุดเสริมที่เป็นชุดสีเดียวกับตัวรถสามารถสั่งเปลี่ยนจากลายสีดำแดงเป็นลายแคปล่าได้อย่างสปอร์ตบาร์ลายแคปล่าที่มีความเงางามอย่างที่เราเห็น สเกิร์ตด้านข้างลายแคปล่าตัวนี้สเกิร์ตจะมีเส้นสีแดงมาด้วยกับลายแคปล่าครับ และสปอยเลอร์ด้านบนหลังคาลายแคปล่า สปอยเลอร์ด้านบนหลังคาสีดำเงาชอบแบบไหนจัดติดตั้งตามใจชอบกันได้เลยครับ และนอกเหนือชุดแต่งที่ทำให้รถสวยขึ้น ก็จะมีในส่วนของล้อแม็ก ขนาด สิบแปด นิ้วไทเทของ Cosmic หน้า เก้า ครึ่งหลัง สิบ ครึ่ง ที่ใส่ในรถของ S-Sporty เกือบทุกคันหลากหลายสีสัน ก็ใส่มาให้ชมกันเป็นแนวทางการแต่งครับ ก็จบกันไปแล้วครับ กับชุดแต่งเสริมที่ติดตั้งกับรถยนต์เจ้าตลาด ISUZU D-MAX X-SERIES คันนี้ครับ และตัวรถก็เพิ่งเปิดตัวกันสดๆร้อนๆเลยครับ หากลูกค้าสนใจไม่ว่าจะเป็นชุดเสริมในตัว X Series คันนี้ หรือจะเป็นตัวชุดจัดเต็มรอบคันในตัวปกติตัวเตี้ยหรือตัวยกสูงที่โหลดเป็นยีราฟแคระ ก็สามารถสั่งติดตั้งได้ครับ โดยลูกค้าสามารถสอบถามราคาและการติดตั้งได้ที่โชว์รูมรถใหม่ที่ท่านออกรถได้เลยครับ ในโชว์รูม ISUZU รถยนต์ป้ายแดงครับ ในตัวชุดแต่งเสริมของ ISUZU X-SERIES ในวิดีโอนี้และชุดแต่งหลักที่เราเคยรีวิวกันไว้แล้วครับ จะออกแบบโดยโรงงานผู้ออกแบบชุดแต่งซีดครับ และจะจัดจำหน่ายโดยโรงงาน S-Sporty ผ่านช่องทางโชว์รูมรถใหม่ ISUZU ครับ ตัวชุดแต่งหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส สปอร์ตี้ ดอท คอม ช่องทาง YouTube ที่ช่องผมเลยช่อง Carzone TH และใน Facebook S S-Sporty ครับ และอย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีชุดแต่งแจ่มๆ แบบนี้มาให้ชมกันอีกแน่นอน วิดีโอนี้ผมต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ครับว่าจะมีชุดแต่งของค่ายไหนรุ่นอะไรมาให้ชมกันอีกสำหรับวันนี้ผมโปต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ
She's got a body like a coke. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me.